บซ้ำทีละพันรวยเลยนะ
ไม่ได้เล่นมานานนะเราห่างหายกันไปเป็นอาทิตย์
ผมต้อง ใช่ครับผมต้องการซื้อ
เนี่ยมีคนถามหาแก๊งอาเบะเขาบอกอู้พี่แม็กเมื่อไหร่แก๊งอาเบะจะมาเนี่ย part สาม
ผมต้องการซื้อที่คุณแม็กซื้อยาสูบอยู่เลย
ซื้อยาสูบอู้มาเลยครับเดี๋ยวผมพาไปซื้อ
ไม่ใช่เพิ่มเลือดนะครับไม่ใช่เพิ่มเลือดสูบยาเพิ่มเลือด
สูบอ้าวเอาแบบสูบยาเพิ่มเลือดเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้ได้เลยมา
ต้องการอย่างนั้นนะ
การแบบบ้องกัญชาใช่ไหม
โอ้บอกกระจับช้าไปครับ
อ๋อยาบ้าเลยใช่ไหมครับ
กระฉีดใช่ครับกระฉุด
โอ้ดีครับยาบ้าแบบกินแล้วเลือดขึ้นเลยใช่ไหมครับ
กระ กระฉุดเลยครับ
โอ้นี่ครับผมรู้ครับอยู่นี่อยู่ใกล้ๆแก๊งม่วงเลยนี่อยู่ตรงนี้
โอ้ทำไมผมกระตุกจัง
นี่อยู่ตรงนี้ครับนั่นไง
โอ้ดีว่ะ
เห็นไหม
ต้องต้องสมัครนะผมอะ
ใกล้ๆ ใช่ต้องสมัครก่อนเดี๋ยวผมพาไปเอาครับอันดับแรกสมัครก่อน
ต้องสมัครก่อนนะอันดับแรก
เดี๋ยวตอนนี้เราเป็นอาชีพคนขายกัญชาอยู่ไม่ใช่ครับอ๋ออ๋อไม่มีไม่มีไม่มีอาชีพครับจอยจ็อบ
เฮ้ยเอ้า ไม่มีอาชีพดิโอ้ยมันว่าเอ้าผมได้เป็นแล้วเนี่ย
พิมพ์อย่างนี้ครับพิมพ์อย่างนี้ต่อไปก็พิมพ์อย่างนี้ต่อ
ไปหาเอาที่มันใช่ไหมครับเนี่ย
โอเคมาครับเดี๋ยวผมพาไปเอา
อ๋อพิมพ์ตามมันเลยใช่ไหมมันบอก
ใช่ครับ
แต่เป็นหนึ่งครับคุณแม่ไปตามอยู่ไหนดิ
มาเดี๋ยวผมพาไปเอายาบ้านี่เม็ดละรับมาเม็ดละไม่กี่บาทแต่ขายได้เป็นพันนะครับ
โอ้ รับมาเยอะ
รับมา <laughs> รับมาเป็นกำครับเอามา
ต้องว่ารับมาเป็นกรรม โอ้อะไรสีแดง
สูบผมรู้วิธีปั๊มนะครับจริงๆคนแบบทำงานอาชีพนี้มันเอาเก็บไว้ในตัวได้ทีละห้าใช่ไหมครับ
โอ้สีนี่ ใช่ครับ
แต่ถ้าจะปั๊มต้องไปกันสองคนครับ
โอ้ทำไมมันกระตุกเลยคุณแม่โอ้กระตุกเลยของผมเนี่ย
อ้าวอู้คุณยุไปทำอะไรผมคุณยุต้องปรับนะผมว่า
ปรับยังไงกระตุกเหมือนเดิม
ตั้งค่าอุ้ยอู้แกยากุซ่าครับเขา
โอ้แกยังอุตส่าห์ไปบุก
ก่อม็อบไปไหนไม่รู้นะ
ผมว่าไปไปบุกมาเฟียนะผมว่า
ไปบุกมาเฟียใช่ครับนั่นแก๊งมาเฟียชัดเลย
โอ้ไม่เห็นเลยเมื่อกี้
อู้ยากุซ่าบุกมาเฟียแล้วตอนนี้คุณยุจะรู้ว่าเราเอายาที่ไหนอยู่ที่หมู่บ้านจอนชาวไร่อยู่
ผมว่าอยู่ไกลนะ
ไกลจริงครับเดี๋ยวผมต้อง
มันต้องขึ้นเขาไม่ใช่เหรอคุณแม็ก
ใช่ครับต้องออกทางนี้ก่อนแล้วค่อย จี พี เอส ดูนะเพื่อความปลอดภัยของเราต้อง
โอ้เราเราขี่รถอะไรเนี่ยดังเอ๊ะอยู่ดิ
รถ รถนี้ดีดีนะครับรถนี้เป็นรถแบบว่าไฮดรอลิกนะ
เก่ง แต่ว่าควบควบครั้งเดียวนี่คือควบเลยนะ
โอ้ใช่ครับความพร้อมเดียวคือกลับมาไม่ได้ครับถ้าความไป
ต้องขี่ดีๆนะคุณแม็ก
ต้องขับแบบประณีตนะ
ไม่ใช่รถแบบยากุซ่านะแบบอันนั้นปั่นแบบปั่นแบบได้
แบบนั้นมันโอ้น้ำมันหมดครับ
โอ้ สวยแล้ว น้ำมันหมด แกเอาเบรนี่อดอยากเรื่องน้ำมันนะผมว่ามอไซค์นี่
โอ้ มันมีปั๊มแถวนี้มีปั๊มไหมครับแถวนี้โอ้ไม่ครับอันนี้เป่าถังครับ
อยู่ไกลหมู่บ้านทางนู้นครับคุณแม็ก
คุณเยอะเป่าถังได้ครับเป่าถัง
อ๋อเป่าทาง
เป่าถังครับ
คุณแม็กผมว่า
ใช้วิธีเป่าถังเอานะครับนี่ครับเป่าถัง
อยู่หมู่บ้านทางนู้นคุณแม็กหมู่บ้านทางนู้นไปได้อยู่ครับ
ทางนู้นใช่ไหมครับโอเค
แต่เป็นหมู่บ้าน
เดี๋ยวผมหา จี พี เอส สองก่อนตอนนี้ต้องหาสถานที่ขายยาก่อน
เป่าตอนนี้ก็เป่าทั้งขี่ไปก่อน
จุดเอายา
กูจะพึ่งครับตอนนี้น้ำมันแก๊งผมว่าแก๊งอาเบะนี่มอไซค์น้ำมันจะ
เดี๋ยวผมดูกันโอ้อยู่ตรงนี้ครับอยู่ข้างหน้าเราเลยครับเราต้องทางลัดเลยนะ
อยู่ข้างหน้าเลย ผมว่าแก๊งอาเบะนี่รถทุกคันนี้น้ำมันหมดนะวะ
โอ้ใช่ครับเราต้องเป่าถังเอาครับนี่พิมพ์ว่าค้าง
มอไซค์นี่ยังหมดนะคุณแม็ก
โอ้มา วิบากใช่ไหมครับ
หมดทุกคันเลยครับ
ไม่ใช่ครับ
ผมขี่ไม่ได้เลย
มันลำบากอย่างนี้แหละแก๊งนี้อู้อันนี้อันนี้มันแก๊งกินปาร์ตี้ใช่ครับกินปาร์ตี้สังเกตดีๆแก๊งเขานี่จะมีใบกัญชาปลูกเต็มเลยครับดูครับสังเกตครับ
แก๊งอาเบะ โอ้ได้เลย แก๊งอะไรครับ โอ้แก๊ง โอ้ ผมว่าเอาไฟไปเผาไว้เว้ยเว้ยเดี๋ยวเอาไฟไปเผา
เต็มฐาน มีไฟครับเผาเผาอู้เผาไรกัญชาครับนี่ครับผมเผาเลยครับ
โอ้ ย เดี๋ยวเผาครับนี่
นี่ครับอู้ไม่ครับนี่มันต้องอย่างนี้ครับ
นี่ครับ โอ้
นี่ครับอู้
มันไหม้ไหมครับไม่ไหม้นะ
ไม่ไม่ครับ
มันต้องโยนเข้าไป
ใช่ครับ
จำได้โอ้เต็มเลย
เฮ้ยมันมีคนอยู่ข้างในครับนะครับสีเขียวผมเห็นเลย
โอ้สีเขียว
นั่นไงเห็นไหมนั่นไง
โอ้สีเขียว
อู้อู้มันออกมาแล้วอู้อุ้ยคุณยุบวกอย่างนี้บวกเลยไหมครับอย่างนี้
แม็กใส่ครับโอ้ตายแล้ว
โอ้เอา
โอ้สาหัส
โอ้คุณยุ
สาหัส
ไม่น่าหาเรื่องแก๊งสายเขียวเลยครับผมว่า
โอ้แกงสายเขียว
ผมว่าผมกลับดีกว่าเดี๋ยวเราเปลี่ยนรถคันใหม่
เดี๋ยวผม ผมว่าต้องหาคันเดี๋ยวหาคันไปเติมน้ำมันดีกว่าดับแรก
ใช่ครับใช่ครับเอารถไปเติมน้ำมันดีกว่าเอาไปเติมที่ฐานยากุซ่าเลย
ผมจะผมรู้จุดแล้ว ผมว่าผมรู้จุดจุดแล้วนะ
คันนี้ใช่ไหมคันเดี๋ยวผมขับเองครับผมขับเองครับ
อันนี้นะครับ ผมต้องอยู่ข้างบนนะถึงง่าย
ได้ต้องไปเติมน้ำมันก่อนเงินมีอยู่หกหมื่นตอนนี้
ๆมอ มอไซค์ก็หมดได้คุณแม็กมอไซค์ก็หมด
หมดทุกคันครับ เมื่อกี้ใกล้ถึงจุดเอายาแล้วนิดเดียวไม่น่า
โอ้อะไรแก๊งเรา
โอ้แกงเราอู้ใครครับได้วิ่งเอาโอ้ยน้ำมันหมดครับนี่ครับดูครับรถจอดไว้
แก๊งไม่รู้ครับแก๊งเราอีก
รถจอดไว้
ถ้าไม่อดอยากเลยคุณแม็กอันตรายครับไปเติม
ไอ้เอ้ยรถเฮ้ยน้ำมันมีห้าสิบเปอร์เซ็นต์คันนี้
ไปเติม อู้คุณแม็กไม่ต้องไปเติมครับอันตรายครับเติมแถวนี้
ห้าสี่ผมว่าไม่ต้องเติมแบบไปจุดเอายาเลยดีกว่านะ
ไปเอาดีกว่าต้องเร่งด่วนครับเดี๋ยวมีคนดักยิงเราอีก
ใช่ครับคุณยุได้สมัครงานขายยาแล้วใช่ไหมครับ
โอ้สมัครเรียบร้อยแล้ว
เหมือนกันครับตอนนี้ก็เรียบง่ายแล้วไปเอายาได้เลยนะ
อู้เสียงผมว่ามันกระตุกเกินไปแล้วเนี่ย
คุณยุต้องปรับนะผมจะบอกวิธีปรับเอาไหมครับ
อู้บอกไงดิผมไม่รู้เรื่องเลย
กด กด อี เอส ซี ก่อนครับอันดับแรกนี่ผมจะบอก
อู้อันไหนครับดิ
กด อี เอส ซี แล้วก็ Option อันรองสุดท้าย
อันสุดท้ายนี่อันที่สามใช่ ไหม
O P T I O N แล้วก็อันที่สามครับ
อันที่สาม
ใช่ครับ Display Setup
อันไหนต่อ
ต่อไปมันจะมี Advanced
อีกเยอะมากเลยอะไรได้บท
อันข้างบน Restore ข้างบน Back ข้างบน Restore อันรองสุดท้ายแต่ข้างบนอันรองสุดท้ายครับ
อ่ะ
Advanced อันที่มันสั้นๆหน่อยแต่ยาวอยู่ครับกดเลย
โอ้ ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรให้หมด
ต่อไปพอเข้ามาแล้วก็ตรงอันที่สองปรับเป็น off ครับ
ต้องให้หมดเลยใช่ไหม
ไม่อันที่สองปรับเป็น off อย่างเดียว
โอ้อันที่สองใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่ะเรียบร้อยมานะ
ปรับเป็น off ต่อไปลองออกมาดูน่าจะหาย lag นะ
น่าจะหายอยู่นิดนึงหายอยู่ครับลื่นเลย
อู้ลื่นเลยใช่ไหมครับผมบอกแล้ว
เป็นภาพแบบเป็นภาพแบบสองมิติ
ดีครับอย่างนี้แหละเรียบง่าย
กลายผมว่ากลายเป็นภาพสองมิติไปเลยนะ
นะ ผมก็ใช้ภาพสองมิติครับตอนนี้ผมเล่นไม่มันก็มันก็ใช้ได้อยู่นะมันก็เห็นอะไรแบบโอเคถือว่า work
มัน โอ้มัน ไม่ต้องไปอลังการงานสร้าง
โอ้อย่าไปทำอย่างนั้นครับคอมแบบ
ผมผมผมว่าผมรำคาญเสียงรถนะดังเอะ
คอม สโตคอมมันไม่ให้ครับ
ผมว่ารำคาญเสียงรถนั้นแบบเอะเอะเอะอยู่
เอาอยู่อู้ล่วงอู้อยู่
เอ้าคุณแม่ โอ้ ผมผมต้องลดเสียงนะเสียงรถมันดังมาก
ล่วงได้ไง อ๋อรถยังครับตอนนี้อู้ตอนนี้เสียงรถผมดังครับผมว่ามันน่าจะกลบเสียงพูดผมหมดเลยผมว่า
ใช่ครับมันกลบเสียงพูดคุณแม่หมดเลย
อ้าวชิบหาย
ดัง เสียงมันดังเอะอยู่เสียง
แล้วพูดอะไรไปจะได้ยินไหมครับเนี่ย
ผมว่ามันเครื่อง ผมว่ามันเอาเครื่องรถไถมาทำนะ
โอ้เครื่องรถไถมาทำเยอะคันนี้
ใช่ครับ
<laughs> ชิบหายแล้ว
มันดังอย่างนี้เพราะเครื่องรถไถนะ
อู้ว่าค่อนข้างเหมือนนะผมว่าน้ำมันนี่เราอย่าเอาไปเติมใช่ไหมครับถ้าเกิดมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่อย่าเอาไปเติมถ้าเกิดมีน้อยๆค่อยเอาไปเติมนะหรือไม่ก็หมด
ใช่ครับ โอ้ทำไมแก๊งอะไรมาอยู่ไกลเมืองเลยแก๊งนี้
อู้แก๊งสายเขียวครับ
แก๊งนี้อยู่ไกลเมืองมาก
ใช่รู้สึกว่า
แก๊งนี้มีคนเยอะใช่ไหมคนเดียวคนน้อย
อู้แก๊งนี้เรียกได้ว่าเป็นแก๊งอันดับต้นๆของเซิร์ฟนะผมว่า
โอ้อันดับหนึ่งนี่ใครครับ
อันดับหนึ่งนี่ยากุซ่าครับ
โอ้อยากจะใช่เลย
ยิ่งใหญ่มาก
คนมันเยอะเด็กเด็กเด็กเยอะ
ใช่ครับคนเยอะคุณยูก็วันนี้
เฮ้ยคุณแม่ผมจะตกนี่โอ้ตายเลย
วันนี้ผม stream ผมเห็นคุณยูอยู่วันนี้เอาเอาเอาอุ้ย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 อู้
โอ้ตายแล้วคุณแม่สาหัส สาหัส ผมว่าไปไม่ถึงสักทีแล้วผมว่า ผมว่าไปไม่ถึงอันนี้สักทีจุด
โอ้ย เดี๋ยวผมซื้อไปฝากดูครับอู้อยู่
โอ้โหต้องคุณต้องซื้อมานะเดี๋ยวผมขี่รถไปนะ
อุ้ย แย่เลยนะแบบนี้ไม่ครับเดี๋ยวผมซื้อแล้วผมกลับเลยเอาไปแบ่งกันอยู่บ้าน <laughs> ซื้อได้ห้าเม็ดเดียวแบ่งกันสูบคนละสองเม็ด
โอ้คุณต้องรีบนะ โอ้โหน้อยมากแป๊บเดียวก็หมดแล้ว
แบ่งกันสูบครับคุณยุเพื่อความ
แป๊บเดียวก็หมดแล้วแหละผมว่าต้อง
เพิ่มเลือด
ไม่ต้องปั๊มเอานะคุณแม็กผมต้องการเยอะๆนะ
อู้ คุณเสียเลือดสามเพราะคุณเจ็บคอไปหาหมอเพื่อรักษาโอ้ตายละผมเจ็บคอได้ไงครับ
โอ้ โหตายอีกแล้ว เด็กใหม่เป็นอย่างนี้ทุกคนเลย
เด็กใหม่นี่ไม่รู้นะสมัครใหม่เลยเจ็บคอปุ๊บสมัครใหม่
สมัครใหม่เอ้ยทำไมเลือดมันลดวะ
โอ้ทำไมเลือดมันลด <laughs> งงมากตัวกูบักแล้วสมัครใหม่นี่ครับ
สมัครใหม่อีก
ต้องเขียนว่าเอายานะเขียนว่าเอายาปั๊บ
คุณแม็กต้องเอาเป็นร้อยนะผมจะได้เป็นร้อยคุณแม็กไม่ได้เหรอ
ร้อยไม่ได้ครับเอาได้แค่หกเพราะว่าเนี่ยหกหกซื้อ้ทีละหกซื้อเยอะๆได้ครับทีละหกทีละหกแต่ว่าจำนวนมันก็เพิ่มไหมครับจำนวนนะผมดูก่อนยาก็มีแค่หกครับไม่เพิ่มเราต้องเอาอีกคนมาช่วยปั๊มครับคุณยุ
อ้าวโอ โห โอ้ต้องใครครับเดี๋ยวผมไปเดี๋ยวผมไปคุณแม็กแป๊บนึง
ต้องคุณยุแหละว่า เดี๋ยวผมกลับบ้านดีกว่าแล้วออกมาพร้อมกัน
พูดทำไมไม่ไปเดี๋ยวผมขี่รถไปแป๊บเดียวถึงนี่
มาครับเดี๋ยวผมกลับบ้านแล้วตอนนี้มา
รถดักรถใช้เครื่องรถไถ
มาแล้วครับมาแล้ว มาครับไปครับ
ไปเลยครับ
มาครับไปเลยครับโอ้คันนี้มีห้าสิบเปอร์เซ็นต์น้ำมัน
ไปโอ้น้ำมันหมด โอ้มีอยู่คันเดียวเนี่ยเลยผมอะ
เผื่ออู้อู้อู้ทางตันทางตันเผื่อคุณยุน้ำมันหมดครับเรามาขนย้ายมาคันนี้
ผมมีสามสิบแปดโอ้รถ
โอ้ยอย่างนี้ยาวเลยอย่างนี้ยาวเลยอ่านยกล้อหน่อยครับยกล้อหน่อยยกล้อหน่อยคุณยุยกล้อหน่อยครับ
เย็บ แกกับเบนี่น้ำมันอดอยากมากคุณแม็ก
โอ้โอ้
โอ้
โอ้เราก็ขับเล่นนะใช้ให้คุ้มไงรถต้องใช้ให้เกือบระเบิดแล้วค่อยทิ้ง
ใช่ครับโอ้แก๊งยากุซ่าเลยเนี่ย
อู้ อู้แกยังอุตส่าห์ไปบุกมาเฟียครับเข้าไปดูไหมครับ
โอ้ยครับอันตรายครับผมว่า
อู้แย่เลยโอเคไปกันดีกว่านะครับ
แก๊งอาเบะนี่หน้าตาจะเหมือนกับสีเขียวนะผมว่า
อู้คล้ายๆหน้าตานี่จะ
ไอ้อ้วนไอ้อ้วนดีคล้ายกันเป๊ะเลย
ใช่คล้ายมากครับไอ้วันดำๆอู้
ผมว่าไอ้อ้วนดีคล้ายกันเป๊ะเลยนะคุณแม็ก
ใช่ครับเป็นลูกน้องลูกกระจอก
อ๋อเป็นพี่น้องกันเลย
ใช่ครับ
โอ้รถคันนี้มันเลี้ยวทำไมเลี้ยวแบบปาดไปเลยครับ
มาครับผมจะบอกวิธีป้าย
กำลังไปอยู่ตอนนี้รถอืดมากครับ เลี้ยวก็เลี้ยวยากครับการแต่จะควบอย่างเดียวครับรถ
ป้าย ผมว่าคุณยุมาคันนี้ดีกว่ามาว่าคันนั้นมันไม่คล่องแคล่วครับผมว่าแล้วทำไมเราไปกันช้าเพราะเราใช้รถนั้นครับ
ใช่ครับ รถอืดนี่ ก็รถไถอย่างนี้แหละโอ้สีดำตามครับใครครับสีดำ
อู้สีดำเอ้ามันตามเราได้ไงอู้คุณยุยังไงครับมันตามเรามาอย่างนี้หมายความว่าไง
ไม่รู้ดิครับ โอ้คุณแม่ผมก็จะถึงจุดแล้วนะคุณแม่จุดไหนครับเนี่ย
วีไกลอยู่ครับผมไปทางลัดครับคุณยุเดี๋ยวเจอกันข้างหน้าแน่นอน อู้ล้มล้มล้ม โอ้โหรถรถดังแอนแน่นแน่นรถวิบาก
รถผมว่าเครื่องรถไถ
รถแต่ละคันนี่เสียงแบบแสบดากมากครับแอนแอนแอนแบบว่ามันแสบกกหูมาก
ผมไม่ได้เครื่อง ผมว่ามีแต่เครื่องรถไถนะ
เสียงรถของเขานี่ทำได้แบบประณีต
มีแต่เครื่องรถไถทั้งนั้นเสียงรถเขา
ผมนึกว่าเอาหมามาอัดไว้ในท่อดังแอดแอดแอดอยู่อู้สีดำมันตามคุณทำไมครับคุณอยู่
โอ้สี ไม่รู้ดิครับมันเป็นอะไรไม่รู้ดิ
มันตามมาทำไมเห็นชัดเจนเลยนี่ผมมาแล้ว ลงไปเลยครับคุณยุลงไปเลยนั่นแหละครับอย่างนั้นแหละครับ
ผมลงไป ลงไปเลยครับไม่สน เรียบร้อยมันควบ
อย่างนั้นแหละ เรียบร้อย
เรียบร้อยมันควบแล้ว
คานออกมาครับคานออกมา
โอ้ยไหนไหนไปแล้ว
เฮ้ยรีบวิ่งครับรีบวิ่งครับอู้รถระเบิด
ไอ้บ้า
อุ้ยล้ออุ้ยล้อรถอู้อุ้ยล้อรถมันตกด้วยครับอุ้ย
ไอ้แค่ถึงจุดแล้วเว้ยถึงแล้ว
อู้เห็นล้อรถครับนี่ครับล้อรถครับเก็บไป้ขายครับคุณยุล้อรถ
อู ก็จะไปไกลมากไปแล้วครับ อู้ไอ้วัวดังด้วยกันครับ
ขึ้นมาครับ ขึ้นมายางแตกครับ
ชิบหายแล้ว
ยางแตก
อยากแตกแน่ครับ เฮ้ยสีดำตาม
มันตามมาทำไมครับอยู่โอ้แย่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 
ไม่รู้ไม่รู้ ถึงแล้วจุดนี้โอ้จุด
จุดนี้แหละผมบอกให้
รอเฝ้ารอมานาน
ใช่ครับเป็นจุดเอายานะดูอย่างเฮ้ยเอามันครับเอามันเอามันเอามันเร็วเอามันเลย
เอาแล้วเอาแล้ว ยิงครับยิงครับ
กล้าดีไงตามกูมาทำไมฮะ นี่ไงนี่สู้สู้คิดสู้คิดสู้เอ้ยมีมีดมีมีดด้วยครับ
ยิงครับอู้ตาอู้ลงลง ปลดปลดครับทีบครับกดทีบครับทีบไม่ได้
เก็บเลยเก็บเลยนี่มีดคุณยุผมได้มีดมาครับนี่ครับอ่ามาปั๊มยากันดีกว่าครับเนี่ยเดี๋ยวผมขายยาให้คุณยุซื้อยา
ปั๊มเลยครับเลยครับ
จำนวนกี่บาทขายบาทเดียวซื้อครับ
ไหนครับ
เนี่ยขายให้แล้วมีข้อความขึ้นบอกไหมครับว่าพิมพ์อะไรซื้อ
มีครับ
นั่นแหละซื้อเลยครับมานี่มาใกล้มาใกล้
เดี๋ยวแป๊บนึงครับเราซื้อ
กดลูกศรขึ้นนะเพื่อย้ำ
เนี่ยซื้อแล้วหนึ่งบาท
อ่าเรียบร้อยต่อไปผมก็ต้องเอายาอีก
ทับยังไงทับสูบเดี๋ยวโอ้จำไม่ได้แล้ว
เอายาหก นี่ครับซื้ออีกครับซื้ออีกซื้ออีกเร็วครับเร็วครับ
นะครับ
นี่ครับซื้ออีกครับซื้อนั่นแหละอ่าซื้ออีก
ซื้อเรื่อยๆอีกผมว่าเยอะแล้วตอนนี้
ซื้ออีก กี่อันมีกี่อันทั้งหมดตอนนี้
เดี๋ยวดูกันครับ
ลองกด Y แล้วก็เลือกอันแรกครับมันจะมียาบอกแถวล่างๆ
เดี๋ยวดูกันโอ้มีห้าสิบกว่าแล้ว
แบ่งกันคนละยี่สิบเม็ดไหม
ใช่ก็ยี่สิบเมตรน่าจะพอ
มา คุณยูมานี่ครับคุณยูมานี่ครับคุณยูพิมพ์ทับตั้งร้านครับตั้งร้านแบบเร็วครับเดี๋ยวคนมาครับ
ไหนครับไม่มี
พิมพ์ทับตั้งร้านครับเดี๋ยวผมพิมพ์ให้ดูครับนะ
ตักแล้ว
ตั้งยังครับ
อะไรมีอะไรยี่สิบอะไรเดี๋ยว
มีกล่องให้ขึ้นใช่ไหมครับคุณยุพิมพ์ว่าขายยาครับพิมพ์ว่าขายยา
อ๋อใครอะ
อ่าจากนั้นก็พิมพ์ว่ายาครับพิมพ์ว่ายา
นะ เอาผมตั้งร้านแล้วดิ <laughs> ไม่มีอะไรกล่องอะไรดิ
ใช่ครับคุณยุพิมพ์ว่ายาครับพิมพ์ว่ายาก่อน
ทับยาใช่ไหมว่ายาสิ
ไม่พิมพ์ยาเฉยๆในกล่องมันจะมีกล่องให้เขียนไม่ใช่ครับอ้าวกล่องหายใช่ไหมครับ
อ้าวอะไร
อู้คุณยุอู้
อะไรหมดไปหมดแล้ว
อะไรยี่สิบอู้ผมว่าต้องตั้งร้านใหม่แล้วคุณยุผมว่า
ว่าอะไรกันอะไรไม่มีอะไรเลย
มันเป็นตั้งร้านขายยาไงครับ
ทำไมมันยุ่งยากอีก
ไงผมตั้งร้านให้ดูตั้งร้าน
เดี๋ยวผมลองตั้งร้านใหม่ดู
ขายยาต่อไปก็กดโอเคแล้วก็
ตั้งร้าน
อ๋อพอคุณยุเข้ามาถึงร้านแล้วใช่ไหมครับ
ตั้งร้านแล้ว
คุณยุต้องกดกดกดตกลงตกลงจนมันเข้าไปในชิ้นชิ้นส่วน
น่ะน่ะตั้งแล้ว
อ่าต่อไปก็กดเลือกไออันแรกอะที่มันเขียนว่าขายอะไรอะคุณยุต้องกดติ๊กให้มันขึ้นกล่องให้เลือกก็เขียนคำว่ายาครับ
ใช่ครับ อ้าวศูนย์บาทครับอะไร
ต้องเขียนคำว่ายาก่อนอ่าตรงนั้นแหละกด double click เข้าไปเลยแล้วก็เขียนคำว่ายา
เขียนกันไม่ยากเฉย
เขียนคำว่ายาต่อไปมันจะให้กรอกจำนวนครับก็เขียนขายยี่สิบอัน
ยี่สิบอันนะ
ครับแล้วก็ราคาบาทเดียวครับ
บาทเดียวอ่ะไปเลย
ลงเลยนะอ่ายังไม่ขึ้นนะ
อ้าวอะไรเนี่ย
อ่ากดตกลงครับขายยาบาทเดียวนะอ้าวไม่ขึ้นครับคุณยุ
อ้าวอะไรไม่ขึ้นโอ้โหอะไรกันน่ะ
คุณยุเขียนยาแล้วก็เขียนจำนวนยี่สิบแล้วก็เขียนราคาหนึ่งบาทแล้วก็ตกลงเลยนะไม่ขึ้นก็กดกด
มั่วไปหมดอะไร
enter ใหม่ครับกด enter ใหม่อ้าว
มั่วเอ้า
โอ้เก็บร้านใหม่ครับเก็บร้านอู้
มั่วไปหมดแล้ว
แย่เลย
เก็บร้านก่อนทำเรียก
อ๋ออันนี้ไม่ต้องเก็บแล้วอันนี้พิมพ์ค้างได้เลยถ้าเข้าใจแล้วมันทำทีเดียวได้เลยนะ
ผมไม่เคยอันนี้
เฮ้ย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 ทำไมมันยกมือขึ้นครับอ้าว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 ทำไมตัวผมมันยกมือขึ้นครับเอ้าโดนได้ไง
อันนี้ อ้าวขายยาจำนวนยี่สิบอ่ะคุณแม่
ใช่ครับเขียนคำว่ายานะครับแล้วก็เขียนจำนวนแล้วก็เขียนหนึ่งบาท
หนึ่งบาท อ้าวผิดแล้วขนาด
อ้าวผิดครับอู้
อู้อะไร อะไร
คุณยุเขียนเขียนคำว่ายาไม่ขึ้นเหรอตั้งร้านอันตอนแรกมันเป็นการตั้งชื่อร้านครับเขียนมั่วๆก็ได้ใช่ครับ
ขายใช่ไหม ใช่แต่ว่าตั้งชื่อร้านเออเมื่อก็ได้อันที่สองแหละ
ห้าหนึ่งสองสองหนึ่งสองสองต่อไปก็กด enter กด enter จนกว่ามันจะขึ้นกล่องครับกด enter ไปพอขึ้นกล่องเขียนคำว่ายาเฉยๆครับเขียนยา
นะขึ้นแล้ว ยาครับ
ยาแค่นี้
อ้าวแล้วอะไรขึ้นมาอีกเขียนยาละ
อ๋อผมรู้แล้วจำได้แล้วตอนนี้เซิร์ฟเราแบบปิดห้ามขายยาห้ามตั้งร้านขายยากับกัญชาครับ
อู้เหี้ยเลยนะ
อู้ผมเพิ่งจำได้ผมก็ลืมอู้ไปครับคุณยุเก็บร้านดีกว่าครับอ้าวรถเราหายไปไหนครับรถเรา
อู้อะไร อู้คุณแม็ก ไม่ดูอ้าวชิบหายแล้ว
พิมพ์ค้างครับพิมพ์ค้างแล้วก็พิมพ์เอาออก
เก็บร้านก่อน
อ้าวรถเราหายครับอู้อย่างนี้ผมมียาแค่กี่เม็ด
อู้ผมมีกี่เม็ดเนี่ยแม็ก
มีเยอะอยู่
ผมมีหกสิบหกนะเหลือแต่สูบดิทับสูบยังไงเนี่ยงงตรงนี้เนี่ยทับสูบเป็นภาษาเป็นภาษาอังกฤษด้วยคุณแม็กอู้แย่เลยนะ
มีหกสิบหก สูบพิมพ์อย่างนี้ครับ นี่ครับพิมพ์อย่างนี้
น่าจะเป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาอะไรนะ
ไปกดกลับฐานเลยครับเดี๋ยวผมไปซื้อยารักษาเจ็บคอก่อนตอนนี้ผมเจ็บคอเลือดผมลดเรื่อยๆเลยคุณยุเอาดีเกิลครับเดี๋ยวผมรีบไป
บ้าไหม อู้ นี่ผมเขียนไม่เป็นครับทับตายเลยครับจบ
ครับตายใช่ครับดีครับ
ใช่ครับดี
<laughs> ดีนะครับตาย
ดีนะทับตายเลยจบ
เดี๋ยวผมไปอู้น้ำมันหมดอีกแล้วเดี๋ยวไปซื้อยารักษาโรคเจ็บคอก่อนนะครับ
อู้ผมพิมพ์ถูกไหมเนี่ยทำไมมันไม่สูบยาเลยต้องรอให้เลือดลดหรือเปล่า
ไม่ครับพิมพ์อย่างนี้ครับ
แบ็กอะไรมันเป็นยาวเนี่ย
นี่ครับเห็นไหม U S E D R U G S โอเคครับผมต้องไปคลินิกครับตอนนี้เพื่อเสร็จสิ้นภารกิจของวันนี้นะครับนั่นไงมันขึ้นอีกแล้วคุณเสียเลือดสามเพราะคุณเจ็บคอไปหาหมอเพื่อรักษา
เห็นเยอะ อู้สูบยาเอาทำไมมันเบียนหัวอย่างงี้คุณแม็กสูบไปแล้ว
อู้เซ็งมาก เอาเวียนหัวอยู่ครับ
ผมว่าต้องเบียดนะสูบไปเยอะแน่เลย
มันมันมันไม่เวียนนะแต่ตัวมันจะหมุน
มันเป็นไงรู้มันเป็นมันไม่เบียดหรอกแต่ว่ามันหมุนไงรู้คุณแม็ก
ตัวละครมันจะหมุนครับ
ขี่รถไปมันติ้ว
ใช่ใช่เอาใครแม่งมันไล่ฆ่าผมครับอู้แม่งเหี้ยมากครับ
ผมว่าสูบ ผมว่าสูบสูบเยอะเกินขนาดนะคุณแม็กชิบหายแล้ว
อู้อย่าครับสูบเกินขนาดเดี๋ยวตายครับตายได้นะถ้าสูบเกินขนาด
โอ้ โหเลือดร้อยสี่สิบคุณแม็กคิดดู
เมื่อกี้ผมโดนไล่ยิงครับไม่ยอมครับไม่ยอม
เลือดร้อยสี่สิบคุณแม็กเลือดร้อยหกสิบแล้วสูบเยอะเกิน
มาเลยขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
ว่าผมสูบเยอะเกินนะเกินขนาดแล้วนะ
บนรถไว้ครับเตรียมยิงครับเมื่อกี้ผมโดนมันขับรถขึ้นบนรถยิง
มันหมุนนะตัวละครทำไมมันยืนไป
มันหมุนนานๆทีมันหมุนครับต้อง control ตลอดเวลานะ
ที่ผ่านอ่านหมุนอีกแล้ว
คุณยูคุ้มคุ้มกันผมนะครับตอนนี้ผมต้องไปซื้อยารักษาโรคเจ็บคอ
โอ้เลือดร้อยหกสิบแล้วตอนนี้เลือดเยอะ
นี่ไงเลือดผมลดอีกแล้วเห็นไหมอู้จากหนึ่งร้อยเหลือเก้าเจ็ด
ที่หายแล้ว
มันบอกคุณเสียเลือดสามเพราะคุณเจ็บคอ
นั่นก็ดูดูตัวละครผมอยู่เฉยๆก็เดือดอยู่ไปอีก
ใช่ครับมันต้องอดทนนะถ้าจะสูบยาให้เลือดเยอะต้องมีข้อเสียอย่างนี้แหละ
ใช่ครับก็เสียอย่างนี้
แต่ว่ามันก็มันก็คุ้มนะถ้าเล่นเป็นไปครับเดี๋ยวผมไปซื้อยารักษาโรคก่อน
นะ ว่าสบายแล้วเดี๋ยวผมก็ชินเองนะ
ใช่ใช่เดี๋ยวก็เขียนอู้ยุไปยิงใครครับคุณยุ
โอแก๊งแท็กซี่ แก๊งแท็ก
นะครับโรคเจ็บคอ
ไม่ต้องแก้ด้วยยาสูบแล้วต้องแก้ด้วยนี้
นี่ครับ แล้วก็ยู เอ็ม เอส นี่ครับหยิบเข็มเสียบเข้าไปในเส้นเลือดครับ
กินยาเดี๋ยวไปเลือดแล้วก็ไปหาสารเสพติดสูบต่อ
เหลือสองอันครับอันนี้คือมันเสียเวลากับการขับรถไปเอายานะเสียเวลากับการขับรถแล้วก็ตั้งร้านตั้งร้านไม่ได้สักทีที่แท้เซิร์ฟไม่เปิดให้ขายแต่ถ้าเป็นอย่างอื่นขายได้นะเช่นไข่เช่นอะไรต่างๆขายได้นะครับ item
ใช่ครับอ้าวทำไม อ้าว อ้าวคุณแม่ทำไมไม่เปิดให้ขาย
อู้มันมันผิดกฎหมายครับเพราะตำรวจมันไปยึดไงมันมีปัญหาตรงแบบตั้งร้านทิ้งไว้แล้วตำรวจวิ่งไปยึดได้เลยไงครับ
โอ้ดีเลยนะ
มันนี่ก็ต้องลาท่านผู้ชมไปแล้วพบกันใหม่ part หน้าครับผมฝากกดไลค์แล้วก็ subscribe ด้วยนะครับผม
โอ้ยิงแล้วใครครับยิงแม่งเลย
โอเคครับไปแล้วจุ๊กกู้ yeah ปิดคลิป